ได้เลยครับผมจะแปลงสคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยตามที่คุณขอ โดยคงรูปแบบเดิมไว้ hook 30 วินาที intro ช่อง GearHub และเนื้อหา 1,200 คำโดยไม่มีหัวข้อย่อย ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ที่สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ ทำการรบในอากาศหรือโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ และยังคงรักษาสมดุลระหว่างพลังและความคุ้มค่าไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้คิดดูว่าเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 แต่ยังคงถูกพัฒนามาจนถึงปัจจุบันเพื่อแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ได้ นี่คือ F16AM เวอร์ชันปี 2025 ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่บนท้องฟ้า ที่ไม่เพียงสร้างความประทับใจด้านสมรรถนะ แต่ยังน่าจับตามองในเรื่องราคาเมื่อเทียบกับเครื่องบินสมัยใหม่ และวันนี้เราจะพาคุณดิ่งลึกเข้าไปสำรวจว่าทำไม F16AM จึงยังคงเป็นตัวละครหลักในสมรภูมิทางอากาศทั่วโลก แต่ก่อนอื่นคุณกำลังรับชม GearHub ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรสงคราม เทคโนโลยีและกลยุทธ์ทางทหารที่กำลังสร้างอนาคตของสงครามยุคใหม่ ถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่จะมาถึงต่อจากนี้คือพลังแห่งเวหาอย่างแท้จริง F-16 Fighting Falcon หรือที่นักบินเรียกกันติดปากว่าไวเปอร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่แบบเบาหลายภารกิจที่ต้นทุนไม่สูงแต่คล่องตัวสูง รุ่น AM คือเวอร์ชั่นที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งระบบเรดาร์ใหม่อาวุธอัจฉริยะการสื่อสารขั้นสูงและห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ ในปี 2025 เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงปฏิบัติการในหลายประเทศ แม้ประเทศเหล่านั้นจะมีงบประมาณไปซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ได้ แต่ก็ยังเลือก F16AM เพราะสมดุลของราคาการบำรุงรักษาและพลังการรบที่ลงตัว สิ่งที่ทำให้ F16AM พิเศษคือความอเนกประสงค์มันทำภารกิจทั้งสู้รบอากาศสู่อากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่ missile AIM-9 Sidewinder ไปจนถึงระเบิดนำวิถี JDAM การอัปเกรดยังติดตั้งเรดาร์ AESA ที่มีพิสัยไกลตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และต้านทานการรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี สิ่งนี้ทำให้ F16AM เวอร์ชัน 2025 ยังคงทันสมัยและแข่งขันได้แม้จะเจอคู่แข่งที่เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่กว่า อีกสิ่งหนึ่งคือความคล่องตัวการออกแบบอากาศพลศาสตร์ผสมผสานกับระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ทำให้ F-16 ตอบสนองได้ไวบิดเลี้ยวได้รวดเร็ว และอยู่รอดสูงในสถานการณ์ต่อสู้ นักบินหลายคนบอกว่าการขับ F-16 เหมือนกับได้ส่วนขยายของร่างกายเลยทีเดียว ความง่ายในการควบคุมรวมกับต้นทุนปฏิบัติการที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่หนักๆทำให้มันเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก ในเรื่องราคาซื้อซึ่งเป็นจุดที่หลายประเทศให้ความสนใจ F-16AM 2025 มีราคาต่างกันไปตามแพ็กเกจการอัปเกรดและสัญญาเฉพาะ แต่โดยเฉลี่ยราคาต่อเครื่องอยู่ราว 25-35 ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าราคาของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 เช่น F-35 ที่ทะลุ 80 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดยังคงเลือกใช้ ต้นทุนปฏิบัติการก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ F-16AM น่าสนใจมันใช้น้ำมันน้อยกว่าซ่อมบำรุงง่ายกว่า และอะไหล่มีให้หาง่ายค่าบินเฉลี่ยต่อชั่วโมงราว 8,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์ ขณะที่เครื่องบินสมัยใหม่อาจสูงกว่า 25,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงทำให้ F-16AM คุ้มค่าต่อการรักษากำลังรบและความพร้อมทางอากาศ ในด้านพิสัยและความเร็ว F-16AM 2025 ก็ยังไม่แพ้ใครสามารถบินได้กว่า 4,000 กิโลเมตร หากติดถังเชื้อเพลิงเสริม ความเร็วสูงสุดแมท 2 หรือ 2 เท่าของความเร็วเสียงยังคงเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับเครื่องบินหลายภารกิจ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกัน เพราะ F-16AM ถูกใช้ในหลายสิบประเทศทำให้เกิดเครือข่ายการฝึกการแบ่งปันอะไหล่และการซ้อมรบร่วมกันการทำงานในกรอบพันธมิตรเช่น NATO จึงมีความคล่องตัวและสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบป้องกันทางอากาศ หากมองในเชิงประวัติศาสตร์ การที่เครื่องบินถูกออกแบบมาตั้งแต่ศตวรรษก่อนแล้วยังใช้งานได้อย่างแข็งแกร่งในปี 2025 ถือเป็นหลักฐานขององค์การออกแบบที่ยอดเยี่ยม ความสำเร็จนี้เกิดจากการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง จนทำให้แพลตฟอร์มยังคงทันสมัยไม่เหมือนที่หลายคนเคยคิดว่า F-16 จะต้องปลดประจำการไปนานแล้ว แม้จะมีข้อดีมากมายแต่ F-16AM ก็มีข้อจำกัดมันไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเหมือนยุคที่ 5 ทำให้ถูกตรวจจับง่ายกว่าแต่ความคล่องตัวต้นทุนต่ำและเทคโนโลยีใหม่ๆก็ช่วยลดข้อเสียเหล่านี้ได้มาก บนสมรภูมิจริง ปัจจัยที่ชี้ขาดไม่ใช่เพียงความล่องหน แต่ยังรวมถึงจำนวนเครื่องบินที่มีอยู่ ความชำนาญของนักบิน และความสามารถในการปฏิบัติการต่อเนื่อง ซึ่ง F-16AM ทำได้ดีเยี่ยม อนาคตของ F-16AM ยังสดใสเพราะยังมีแพ็กเกจอัปเกรดใหม่ๆออกมาอยู่เสมอทำให้หลายประเทศอาจใช้งานต่อไปได้ถึงปี 2040 หรือยาวกว่านั้นเราจึงยังคงเห็นไวเปอร์บินอยู่บนท้องฟ้าอีกหลายสิบปี เมื่อมองในแง่ความคุ้มค่าจะเห็นได้ว่าการเลือกปรับปรุงและรักษาเครื่องบินรุ่นนี้เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด ในขณะที่บางประเทศทุ่มงบมหาศาลไปกับเครื่องบินรุ่นใหม่ราคาแพง บางประเทศกลับเลือกที่จะมีจำนวน F-16AM มากกว่า และได้อำนาจการคุ้มครองน่านฟ้าในราคาที่รับได้ สรุปแล้ว F-16AM 2025 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินเก่าๆที่ถูกซ่อมให้ใช้ต่อแต่มันคือการพิสูจน์ว่าการผสมผสานระหว่างประเพณีและนวัตกรรมสามารถเดินไปด้วยกันได้ และเสียงคำรามของมันจะยังคงดังก้องอยู่บนท้องฟ้าทั่วโลกไปอีกนาน นี่คือวิดีโอจาก GearHub ที่พาคุณไปรู้จักพลังและราคาของ F16AM เวอร์ชัน2025 ถ้าคุณชอบการเจาะลึกครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ เจอกันในภารกิจครั้งต่อไปขอให้ท้องฟ้าอยู่ข้างเราเสมอ คุณอยากให้ผมทำ 5 ชื่อวิดีโอดึงดูดคลิกบวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กเป็นภาษาไทยด้วยไหมครับ ได้เลยครับผมจะแปลงสคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยตามที่คุณขอ โดยคงรูปแบบเดิมไว้ hook 30 วินาที intro ช่อง GearHub และเนื้อหา 1,200 คำโดยไม่มีหัวข้อย่อย ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ที่สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ ทำการรบในอากาศหรือโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ และยังคงรักษาสมดุลระหว่างพลังและความคุ้มค่าไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้คิดดูว่าเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 แต่ยังคงถูกพัฒนามาจนถึงปัจจุบันเพื่อแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ได้ นี่คือ F16AM เวอร์ชันปี 2025 ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่บนท้องฟ้า ที่ไม่เพียงสร้างความประทับใจด้านสมรรถนะ แต่ยังน่าจับตามองในเรื่องราคาเมื่อเทียบกับเครื่องบินสมัยใหม่ และวันนี้เราจะพาคุณดิ่งลึกเข้าไปสำรวจว่าทำไม F16AM จึงยังคงเป็นตัวละครหลักในสมรภูมิทางอากาศทั่วโลก แต่ก่อนอื่นคุณกำลังรับชม GearHub ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรสงคราม เทคโนโลยีและกลยุทธ์ทางทหารที่กำลังสร้างอนาคตของสงครามยุคใหม่ ถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่จะมาถึงต่อจากนี้คือพลังแห่งเวหาอย่างแท้จริง F-16 Fighting Falcon หรือที่นักบินเรียกกันติดปากว่าไวเปอร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่แบบเบาหลายภารกิจที่ต้นทุนไม่สูงแต่คล่องตัวสูง รุ่น AM คือเวอร์ชั่นที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งระบบเรดาร์ใหม่อาวุธอัจฉริยะการสื่อสารขั้นสูงและห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ ในปี 2025 เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงปฏิบัติการในหลายประเทศ แม้ประเทศเหล่านั้นจะมีงบประมาณไปซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ได้ แต่ก็ยังเลือก F-16AM เพราะสมดุลของราคาการบำรุงรักษาและพลังการรบที่ลงตัว สิ่งที่ทำให้ F16AM พิเศษ คือความอเนกประสงค์มันทำภารกิจทั้งสู้รบอากาศสู่อากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่ missile AIM-9 Sidewinder ไปจนถึงระเบิดนำวิถี JDAM การอัปเกรดยังติดตั้งเรดาร์ AESA ที่มีพิสัยไกลตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และต้านทานการรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี สิ่งนี้ทำให้ F16AM เวอร์ชัน2025 ยังคงทันสมัยและแข่งขันได้แม้จะเจอคู่แข่งที่เป็นเครื่องบิน